สวัสดีครับ อยู่กับผมการินเบรกกันอีกแล้ววันนี้ เราก็มาเล่นกับคนอื่นกันบ้างนะ มาเล่นยิงไก่นี่แหละ <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วยิงไก่อะ
จะเป็นไก่ตัวเองไม่รู้อะ
ถ้าเป็นไก่ตัวเองก็อย่าว่ากันนะ เฮ้ย เน็ตก็ช้าอีกก็ มาไม่เห็นมีใครมาเลยเนี่ย มีใครไหมโอ้โหมีผมคนเดียวเนี่ย มาแล้วหนึ่งคน โอ้ เขาอยู่นั่น โอ้แม่งไว้ไก่แล้วแหละรู้สึก หาเล่นระเบิดเดี๋ยวก่อน แม่งยิงไม่โดนทักนัดเลย ไอ้เหี้ยโดนยิงแล้ว <laughs> มายิงไก่ยัดแม่ง โดนยิงซะเองไอ้สัส โอ้โห ตาย ตายโอ้โหแม่ง ไปยิงไก่แต่โดนไก่ยิงไอ้เหี้ยยังไงเลย โอ้ยไม่ตาย เหี้ยเหี้ย แม่งกะมายิงไก่ได้ไง ระเบิดโคกไอ้เหี้ย ซ่าไหมล่ะ
อืม
เป็นไงจะระเบิดโคกไอ้เหี้ย โอ้มันดักยิงแบบนี้เลยเหรอ
เอาคืนเอาคืน
เอาคืนบ้างเป็นไงซาด โอ้ยยิงควยแล้ว เอ็กช็อต
ปืนนี้นิ่งมากเลยนะ ปืนนี้นิ่งมาก
ตัวนี้โคตรดีเลยเพื่อน แนะนำเลยเนี่ย ไปกองอะไร70เพชรเนี่ยคุ้มแน่นอนถ้าได้มานะ นี่เห็นไหม ดูขนาดผมเล่นกากเลยผมยังยิงได้แบบนี้เลยคิดดูเลยโอ้ ตัวนี้แม่งเจ๋งว่ะ เนี่ยโอ้โหโคตรดีเลยโอ้ตอนนี้ไม่กากแล้วโคตรดีเลยเพื่อน ไม่เห็นปะโคตรเทพเลยนี่โอ้โห ผมบอกเลยเนี่ยโอ้โหยังโชว์เวฟโอ้โหแม่งเอ็กช็อตอีกแล้วตายไอ้เหี้ย เอามา นี่ดูความเทพของมันนะโอ้โหแม่ ไม่มีบัตรเลย นี่ระเบิดโคแม่งซ่าแม่งโดนตัวเองไอ้ซ่าน นี่ยิง นี่ดูความเทพของปืนนะโอ้โหตายอีกแล้ว นี่ผ่านนี้ก็เอาอีอะโดนยิงไง มา
สมมติผ่านตัวที่ใกล้ๆ
เห็นไหมเฮียกูบอกแล้วว่าปืนนี้มันเทพ นี่ใครได้ทอนโคตรคุ้มไอ้เหี้ยจะบอกเลย แค่70เพชรเท่านั้นเพื่อน
ก็ประมาณ
<laughs> เหี้ย โอ้โห สุดยอดจริงๆยิงหัวก็ง่าย ถ้าไอ้ดีถ้าเป็นปืนกระบอกเดียวเล็งได้จะแจ่มกว่านี้อีก มีคิดแล้วก็ต้องมีอักเพื่อน
อ่ะนี่เนี่ย
ไหนพี่ ไหนอ่ะ โอ้โหเขาก็ไม่ใช่ย่อยเนี่ย ยิงไม่ตาย <laughs> นี่ดูความเทพของปืน โคตรโหด โอ้ยตายอ่ะ <laughs> ยิงกับไก่อะตกตัวเปล่าเหี้ย นี่ช็อตอีกแล้วโคตรเทพปืนนี้เหี้ย นี่ เป็นไงสัตว์เจอปืนนี้เข้าไปนี่มีดดูมีด อันนี้ก็สุดคูล เอ้ยงั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วบาย ไว้เจอกันใหม่